สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะผมในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนั่นเองนะผมซึ่งผมไม่ได้อัปเดตมาหลายวันมากเลยนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับการที่ไม่ได้อัปเดตนะแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับผมคือที่ไม่ไม่ได้อัปเดตนะผมมีอยู่สอง สองเรื่องด้วยกันนะครับผมคืออย่างแรกเลยเนี่ยคือกราฟแม่งนิ่งมากนิ่งจนแบบผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เอาภาพรวมว่ามันก็ยังจะลงต่ออันนี้ก็คือมันมันมันก็ลงต่อจริงๆนะแต่ว่าทีเนี้ยนะครับผมแล้วก็มีอีกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพจิตของผมนะมันก็ออกมาเป็นแบบแนวแบบ depressed นะครับผมก็คือแบบมันมันเหมือนคนซึมเศร้าอ่ะอยู่ๆก็แบบมันดาวไปเฉยๆคือแบบทั้งที่ชีวิตเนี่ยมันก็มันมันก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าคนเป็นโรคโรคอ่าพวกไบโพล่าพวกอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะเหมือนเหมือนมีพฤติกรรมแบบสองขั้วก็คือขั้วแรกเนี่ยมันก็จะแบบออกแนวแนวเขาเรียกว่ามันตื่นเต้นมันกระตู้มันอยากจะทำทุกอย่างเลยอ่ะคือแบบอันเนี้ย พอเมื่อไปตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันจะออกอาการที่เรียกว่าเฮ้ยอยากใช้เงินอยากช้อปปิ้งอยากไปเที่ยวแล้วแบบพลังแม่งโคตรเหลือแล้วแทบจะไม่ได้นอนเลยอ่ะกรณีเนี้ยนะครับผมคือแทบไม่ได้นอน สี่ห้า วันก็ไม่ไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะ <laughs> แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะพอเมื่อเข้าสู่เฟส depress นะครับผมมันก็อยากจะแบบ ไม่อยากทำทุกอย่างอยากนอนอยากเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะมีความคิดซึมเศร้าว่าแบบกูทำไปทำไมวะมันก็จะคิดแบบอย่างนั้นวนเวียนไป แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเออกูอยู่ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็อันตรายเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่แบบเป็นคนที่คุ้มดีคุ้มร้ายอะไรอย่างนั้นนะครับผมคือมันเป็นเรื่องของแบบความคิดคนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันก็แย่หน่อยนิดนึงนะครับผมก็อยู่กับโลกนี้แล้วมันมันไม่ค่อยหายหรอกเออแต่ว่าสามารถควบคุมตัวเองได้ก็ไม่ต้องกินยาอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมใครอยากสนับสนุนผมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมหรือโอนเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบบาทยี่สิบบาทได้หมดนะครับผมและ สายฟรีนะครับผมหรืออยากจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะผมที่เอาไว้สำหรับในการช่วยเทรดนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยนะครับผมแพลตฟอร์ม Bitget นั่นเองนะครับผมสามารถสมัครตรงนี้ได้เลยนะผมแล้วก็ บอกได้เลยว่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมสำหรับคนที่เทรดครั้งแรกนะครับผมในช่วง เดือนนี้นะครับผมถึงวันที่สิบห้านะเทรดครั้งแรกเนี่ยเขาจะได้เงินที่เป็นเทรดโบนัสด้วยนะครับผมประมาณสักหนึ่งร้อยดอลนะเออนี่น่าสนใช่ไหมล่ะก็คือหลังจบกิจกรรมนะผมมี volume trade สักประมาณนักเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะเออเขาจะอ่าเข้ามาในพอร์ตเราทันทีนะครับผมนะประมาณนั้นเนาะสำหรับคนที่เทรดครั้งแรกนะครับผมในแพลตฟอร์ม Bitget นะครับผมแล้วแพลตฟอร์ม Bitget นะครับผมเป็นแพลตฟอร์มที่มี Copy Trade นะครับผมสำหรับคนที่สนใจในการ Copy Trade นะครับผมไม่ต้องซื้อ Signal อะไรพวกนี้นะก็สามารถไปตามเขาได้นะครับผมว่าคนไหนมีอะไรน่าสนใจนะครับผมลิงก์ก็จะอยู่ใต้ description นะครับผมแล้วก็ รายละเอียดวิธีการใช้ผมก็ได้ทำการอัพคลิปวิดีโอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถดูได้ก็มีการ risk management ให้ด้วยนะครับผมก็ดูให้ละเอียดแล้วตัดสินใจว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับผมโอเคนะโอเคเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับผมซึ่ง Bitcoin ของเราเนี่ยถ้าเราดูทรงตรงนี้นะผมตอนนี้เลย จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย ก้อนนี้เลยนะผมเป็นก้อน sideway เป็นก้อน sideway มาจากอะไรมาจากการที่มันทำ bear flag นั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูขยายแบบใหญ่ๆซูมออกแล้วลึกๆเลยนะครับผมเราจะเห็นว่ามันมีการ sideway กันมาเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ช่วงนี้นะครับผม เนี่ย ลงมาเสร็จปุ๊บพักตัวลงพักตัวแล้วก็ลงแล้วช่วงนี้ก็คือการเป็นการพักตัวนั่นเองนะครับผมซึ่ง จะบอกได้ว่าตอนนี้ ถามว่าเป็นขาลงแบบเต็มตัวหรือยังก็ยังเป็นขาลงในขาขึ้น อ้าวงงฟังไม่ผิดนะครับผมขาลงในขาขึ้นขาขึ้นที่ว่านี้นะผมมันคือ time frame มันนะครับผม time frame มันถามว่า time frame มันมันเป็นขาขึ้นไหมใช่ไหมใช่ครับผมเราวัดกันตรงนี้นะครับผมนี่วัดกันตรงนี้เลยแต่ว่าทีเนี้ยมันเริ่มมาหลุดหลุดตรงนี้ double top ตรงนี้นะครับผมก็แสดงได้ว่าอันเนี้ยมันมีผลอย่างรุนแรงเหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวอ่า time frame มันเลยทีเดียวอ่ะเราจะทำอย่างไรนะผมเอาละมาก็เปิด short ดิเออเล่นฝั่ง short นี่น่าจะได้เปรียบกว่านะครับผมก็คือเวลาเราจะทำกำไรจากตลาดเนี่ยสำหรับฝั่ง future เนี่ยวิธีการทำกำไรเนี่ยก็ง่ายๆก็คือเป็นการ short ใช่ป่ะ short future นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคูณห้าคูณสิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่เล่นในฝั่งขา long นะครับผมก็จะค่อยๆถัวไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือมันเป็นวิธีการเล่นของแต่ละคนเลยนะผมสำหรับผมเนี่ยก็รอรอดูจังหวะ short นะผมแต่ว่าจังหวะ short เนี่ยผมเล่นแล้วมันรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนะผมไม่เหมือนฝั่งขาขา long ใช่ป่ะซึ่งฝั่งขา long เนี่ยเราก็คูณน้อยๆนะผมอย่างเช่นคูณสามไปใช่ไหมคูณสามไปแล้วก็ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มเก็บเอา position น่ะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะเริ่มต้นเนี่ยก็จะน้อยหน่อยนะครับผมแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับนั่นเองนะผมซึ่งจะบอกว่าตรงนี้อ่าถ้าเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมตอนนี้มันอยู่ในแนวรับแล้วนะครับผมแนวรับจะอยู่ตรงช่วงนี้เลยนะครับผมช่วงนี้ถึงช่วงนี้อ่าแล้วถามว่ามันจะไปถึงหนึ่งเก้าหนึ่งไหมอ่าตอนนี้มันมีแนวรับอยู่ที่หนึ่งเก้าห้านะครับผมหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าแปดอ่าประมาณนี้หนึ่งเก้าเจ็ดแถวๆนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราดู time frame สักสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมัน sideway ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะเออสวยอยู่แต่ว่าอ่าทุกอย่างเนี่ยมันยังเป็นขาลงอยู่นะครับผมยังเป็นเทรนขาลงซึ่งตรงนี้ ถ้าถามว่ามันจะขึ้นไหมมันก็มีที่ให้ขึ้นเหมือนกันนะครับผมดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นการเลือกทางว่าเอ้ยกูจะไปทางไหนดีวะเออมันไม่แน่นะผมว่าตรงเนี้ยอาจจะจบขาลงแล้วก็ได้นะแล้วก็มีการเด้งขึ้นไปแล้ว Stoch อาร์ เอส ไอ เนี่ยผมก็อยู่ในบริเวณแถวอ่า oversold แล้วด้วยนะครับผมซึ่งโอกาสที่มันจะมีการ rebound เด้งขึ้นเนี่ยก็ มีให้เห็นอยู่นะครับผมแล้วเด้งไปถึงตรงไหนนะครับผม อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มีโอกาสไหมก็มีโอกาสนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่พ้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะผมช่วงประมาณ สองหมื่น กับอีกสองร้อยนะครับผมมันก็จะร่วงต่ออย่างรุนแรงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปถึงอ่าช่วงประมาณสักสองศูนย์ห้าอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะขึ้นไปต่อหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าทรงของมันเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นอ่าทรงขาลงอยู่นะครับผมยังเป็น bear flag อยู่นะครับผม bear flag คืออะไร bear flag คือรูปร่างที่มันทำเสาอย่างนี้นะผมแล้วก็ทำธงอันนี้นี่อันนี้คือธงนะครับผมธงก็คือการ sideway ตรงนี้นะครับผมแล้วเสาเนี่ยคือการรูดลงมาแบบนี้นั่นเองนะก็เรียกว่าเป็น bear flag ที่มันจะทำตัวลงต่อนะผมมีโอกาสลงต่อสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนั่นเองโอเคอันนี้ก็ต้องมี money management ดีๆนะครับผมสำหรับคนที่อ่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ future ฝั่งของ copy trade ฝั่งของที่เทรดเองด้วยก็ตามนะผมแต่ฝั่งที่ของ spot เนี่ยก็ ถูมือเลย รอของถูกรอของถูกรอของถูกอย่างเดียว <laughs> นะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัว Bitcoin ถามว่าจะลงต่อไหมมีโอกาสลงต่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคเรามากรองสัญญาณกันเพิ่มเติมนะครับผมว่ามันจะขึ้นต่อหรือลงต่อนั่นเองนะครับผมเอาโอเคเรามาดูช่วงนี้กันดีกว่านะผมว่าช่วงนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับ Dominance ของ ยู เอส ดี ที นะครับผมที่เป็น Stable Coin ซึ่งการดู Stable Coin เนี่ยเราจะรู้ว่าอ่าเงินเนี่ยมันถูกเอาไปไว้ที่ไหนบ้างนะผมก็ดูท่าทางนะผมดูทรงแล้วเนี่ย ยู เอส ดี ที เนี่ยใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะผมในอของสัญญาณพวกนี้นั่นเองนะผมแต่ว่าทีเนี้ย เจ้าตัว Market Cap เจ้าตัว Dominance ของเจ้าตัว ยู เอส ดี ที นะผมมันถูกดันขึ้นไปนะผมก็มีเป็นเขาเรียกว่า Divergence นั่นเองนะผมเป็น bearish divergence นะครับผม แล้วถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมโอกาสโอกาสที่มันจะลงเนี่ยมันมีสูงมากนะนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่า Bitcoin ที่เราบอกว่ามันมันควรน่าจะลงเนี่ยเอ๊ะมันอาจจะไม่ลงหรือเปล่า น่าเห็นปะ อาจจะไม่ลงก็ได้นะผมอาจจะขึ้นแล้วในช่วงนี้ก็ได้นะผมเพราะว่าถ้าเกิดเจ้าชุดเนี้ย มันขึ้นต่ออีกชุดหนึ่งแล้วไม่ทำไฮใหม่มันก็จะมีการลงลงมาแบบนี้นั่นเองนะผมก็เป็นเรื่องของเทคนิคนะครับผมซึ่งถ้ามันลงมาแบบนี้ ราคาของ Bitcoin มันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นอ่ะเรามาดูต่อของอ่ะ Bitcoin Dominance กันนะผม Bitcoin Dominance เนี่ยในช่วงวันนี้เนี่ยอ่าถามว่ามันร่วงไหมมันก็ร่วงร่วงมาแบบไม่มีไม่มีอะไรที่มันจะดูฟื้นเลยนะครับผมเห็นป่ะการที่มันไม่มีอะไรดูอะไรฟื้นเลยเนี่ยมันก็ส่งสะท้อนได้ว่าอ่าเงินเนี่ยมันจะไปอยู่ในเขาเรียกว่าไงอ่ะในเอาคอยใน stable coin อะไรพวกนี้นะผมที่ไม่ใช่ Bitcoin นะคนส่วนใหญ่นะตอนนี้นะผมผมคิดว่านะน่าจะถือเก็บไว้อ่ะถือถือเจ้าตัว stable coin ไว้นะผมรอนะผมรอให้มันมีสัญญาณแบบซื้อแบบเต็มๆเลยแล้วมันจะเข้าไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมแล้วก็ดูสถานการณ์ของเจ้าตัว ดี เอ็กซ์ วาย เพิ่มเติมนะผม ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็นี่เลยเขาขึ้นเอ๊ะ ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นปกติแล้วเนี่ย Bitcoin ราคามันต้องลงสิเพราะว่าคนถือดอลลาร์มากขึ้นอ่ะอันนั้นก็ถูกนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยดูท่าทางทรงๆไปแล้วนะครับผมพอเมื่อคนเนี่ยเอ้ยถือถืออ่าเจ้าตัวดอลลาร์เยอะขึ้นนะผมมันทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันมีความต้องการเยอะขึ้นถูกป่ะพอมันมีความต้องการเยอะขึ้นเนี่ยอ่ะเราจะไปเข้าหุ้นตอนนี้เหรอตอนนี้หุ้นก็ตกเราจะไปเข้าไหนอ่ะเราไปเข้าบิตคอยน์เราเข้าทองอะไรอย่างนี้นะผมก็เป็นดูทรงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าคนเนี่ยจะลังเลอยู่บ้างนะผมว่าเฮ้ยกูจะเอาไปซื้ออะไรดีวะ <laughs> อันนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์อ่าปัจจุบันต่อไปนั่นเองนะผมในสัปดาห์นี้เนาะอืมเดี๋ยวผมจะอัปเดตในทุกวันนะครับผมประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวอ่า ดี เอ็กซ์ วาย เนาะโอเควันนี้ก็ย้อนกลับมาดูกาล่ากันบ้างนะผมกาล่าวันนี้เออคือแบบอะไรวะคือไม่มีอะไรขยับไปไหนนะผมก็ตาม Bitcoin ก็ว่ากันไปนะผมแต่ว่าการลงของเจ้าตัวกาล่าเนี่ยมันก็สะท้อนได้ว่าเอ่อ Bitcoin ก็ไม่ได้ทำอันตรายมันแล้วนะครับผมไม่ได้ทำอะไรอันตรายเพิ่มนะผมเราดู time frame week กันก่อนดีกว่า time frame week เนี่ยมันก็มีการตัดตัดลงมาอีกแล้วใช่ไหมตัดลงมาอีกแล้ว Stoch ลงตัดลงนะผม อาร์ เอส ไอ ก็ตอนแรกเนี่ยมันมีการตัดขึ้นมานะผมแล้วก็มีการเลียดลงมาคือแบบเอ๊ะมึงจะขึ้นไหมเนี่ย <laughs> มันเหมือนพยายามที่จะมามาพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะผมก็ time frame week เนี่ยถ้าเกิดว่ามองในระยะไกลตอนนี้นะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าไอเนี่ยมันหลุมจริงหรือเปล่าหรือไม่แน่นะอาจจะลงมาอีกอีกอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยนะเนี่ยเพราะว่ามันมีพื้นที่ให้ลงได้อีกเยอะนะผมสำหรับ time frame week ถูกป่ะเอออันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมก็หลายๆอย่างในแพลตฟอร์มของ GALA เนี่ยก็เริ่มพัฒนาเริ่มมีนู่นนี่นั่นแล้วนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ได้กลัวอะไรมากนะครับผมโอเคตัวสุดท้ายเลยนะครับผมที่ผมจะดูกันนะครับผมก็คือ KUB Coin นั่นเองครับครับครับคือตอนแรกมันก็มีข่าวนะครับผมก็มีการเททิ้งเทเทอ่ามีเส้นนี้นะครับผมเส้นนี้อ่ะก็ มีข่าวว่าปลดปลดล็อกครับใช่ไหมรอบหนึ่งใช่ป่ะก็อันนี้ก็จะเป็นเส้นนี้ประมาณเส้นนี้นะครับผมก็ มีอะไรเพิ่มเติมแต่ว่ามีการกิจกรรมล็อกครับรอบที่สองอ่ารอบที่สองคืออะไรคือเส้นนี้เลยนะมีคนเริ่มกลับมาซื้อนะผมแต่ว่าผมมองยังไงก็แล้วแต่นะผมการที่ซื้อเส้นนี้เนี่ย ควรที่จะเป็น pre-buy มากกว่า เพราะอะไรเพราะว่าถ้าดูแนวๆไปแล้วนะครับผมมันอาจจะเป็นเพียงแค่ rebound ขึ้นก็ได้นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่กับคนในตลาดนั่นเองเนาะใช่ไหมเออ ดังนั้นเนี่ยผมก็อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะผมไอ้ที่ผมมองไว้เนี่ยตอนนี้คือมันประมาณสักยี่สิบบาท เออ หนักกว่าราคาเริ่มต้นอีกนะเนี่ยเออแต่ว่าก็มองมองกันไปแล้วนะผมว่าเอ๊ะมันอาจจะมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นตรงนี้เลยหรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะ pre-buy กันไว้ก่อนนะครับผม pre-buy ไว้เผื่อรวยอ่ะ <laughs> ถ้าคนอยากจะเก็บ KUB coin อะไรประมาณนี้นะผมสำหรับเก็งกำไรนะไม่ต้องเอาไปล็อกเออสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่า ไม่ต้องเอาไปล็อกเพราะว่ามันเป็นดาบสองคม เออเพราะว่าเวลาราคามันตกขึ้นมาเราขายไม่ได้ถูกไหม และการที่ว่าเราได้เหรียญมาเพิ่มเติมเพื่อมาทดแทนเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องลองคำนวณดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวครับนั่นเองอันนี้ผมไม่ได้แนะนำอะไรนะผมก็แล้วแต่อันนี้ <laughs> โอเคก็จบกันไปนะผมสำหรับในการวิเคราะห์วันนี้นะผมก็ไม่ได้มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะหวือหวากันเท่าไหร่นะผมก็ต้องรอดูเปิดสัปดาห์หน้านะผมว่าวันนี้จะปิดตัวยังไงเออเจ็ดโมงวันพรุ่งนี้เราจะได้รู้ผลแล้วนะผมว่ามันจะเลือกไปทางไหนนั่นเองก็วันนี้ก็อาจจะมีแบบเทๆกันบ้างอะไรอย่างนี้นะผมหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นคืนนี้เลยก็ได้นะผมเอาให้จบอะไรเงี้ยพวกแบบตื่นตื่นมาอ๋อกู short แล้วกูกดขายเลยอ่าราคาก็ร่วงอะไรเงี้ยเออมันก็มีอยู่บ้างนะผมก็ระวังระวังไว้ด้วยนะผมสำหรับคนสาย long นะ เออเติมพงเติมพอร์ตไว้นะครับผมแล้วก็เก็บเก็บ spot ไว้บ้างนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยผมก็ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนผมนะผมกาวคริปโต slash join นะผมสมัครเป็นสมาชิกกันได้เลยนะผมหรือนี่เลยนะครับผมก็ อ่าสามารถโอนเข้ามาได้ร้อยสองร้อยบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทได้หมดนะครับผมหรือสนับสนุนผู้สนับสนุนของผมอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมโดยการเทรดใน Bitget ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมรักทุกคนนะครับขอได้กำไรทุกคนด้วยครับจุ๊บๆ